แล้วตำรวจมาไหมไม่ ตำรวจก็ไม่มา อ๋ออีแม่มีเงินฝากธนาคารอยู่มีจักบาท หนองบัวผู้
บ่น้องบัวเขานี่
ร้านบัวยาตลาดหนองบัวอุดรเนาะเนี่ย
มาแบบไหนอยู่ก็ลง
ผู้ใดมาส่ง บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสบ้านนี่ ที่หนองบัว ยายซื้อหยัง สำอางนามสกุล กินหน้า
นอนอยู่ตอนแรกกันนะครับ อันมี ชาวบ้านเนาะเพิ่นไปซิดเบสเพิ่นก็เลยโทรขึ้นมาว่าพ่อคน อยู่ฟังห้วย นอนอยู่ว่าซั่นนะ มาเบิ่งแต่ว่าตายหรือยังว่าซั่นพ่อก็เลย ได้ลงไปเบิ่งมันไปเบิ่ง ไปเห็นก็เห็นไปเห็น ว่าบ่คนตกว่าผู้หญิงผู้ชายดอกเรานอนเอาหัวซุบในป่าหญ้าอยู่เพราะว่ามัน ว่าเพิ่นอันนี้แล้วก็เลยไปเอิ้นแล้วก็เลยติง งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งขึ้นมาแล้วก็เลยมาแล้วก็เลยมา หิวข้าวหิวน้ำว่าซั่นบ่ได้กินมาโดนบ่ได้กินข้าวมา3 มื้อแล้ว
หมอก็ยังกิน
พ่อเลยถามว่ามาไสล่ะยายเอ้ยมาไสเราก็ว่ามาแต่ทางหนองบัว ตลาดหนองบัว ศาลปู่ย่าว่าซั่นว่า มาหาหลาน หลาน ว่าเฮ็ดนาอยู่หนองใสมันบ่แม่นหนองใสเด้ยายดอกก็เลยว่าอันนี้มันหนองคุณแล้วนี่ดอก มันเป็นหนองคุณแล้วดอกมันเป็นเขตตำบลนิคมสงเคราะห์แล้วดอก เราก็เลย หมายพ่อก็เลยว่า เอานางถ่ายอยู่นี่เด้อที่ไปประสานงานกับทางหน่วยงานต่างๆมันใครสิมาซอยก็ให้ยายนางถ่าย บาดผู้ใหญ่หมู่หนึงก็เลย โทรติดต่อผู้นั้นติดต่อผู้นี้ก็บ่ได้ก็เลยโทรเข้าหาพ่อหมอ จอ แล้วก็บัดนี้ก็พ่อก็เลยย้านมันเกิดปัญหาหลายกว่านั่นก็เลย มาชวนลงไปเอา เราขึ้นมา เลยไปเอาเราขึ้นมาเอาซาเล้งไปแล้ว เอาซาเล้งไปลงไปหับเอาพ่อก็เลยพาจูงข้ามห้วย แล้วก็เกาะแขน แล้วก็ว่าเอาแม่ดีๆเด้อเราก็ย่านตายอยู่ เอาแม่ดีๆว่าซั่นเบิ่งแม่มันเด้อว่าซั่นว่า เบิ่งให้กินอยู่ครับผมมานะอันผู้ใดมานอน บ่นี่จักเป็นตายหรือบ่ตายวะน่ะ โดนมานั่นมาโอ้เราเตียงอยู่เราเตียงอยู่ว่ะก็เลยผมก็เลยเป่าไป
แล้วอยู่บ้านที่ ตรงศาลเจ้าน่ะ แม่อยู่กับใคร
บ่อีแม่มีเงินฝากธนาคารอยู่มีจักบาท โอ้
แม่
มีจักร้อยจักพัน
ไปรอ ไปรอของเพิ่นเด้อเนี่ยไปรอเพิ่นเด้อเนี่ย
บ่ เจ้าของตลาดหนองบัวนี่บ่เจ้าของตลาดหนองบัว ใส่ใส่
มันก็ทำมาแล้วหลงเรื่องสิโอ้ยบ่ดอกเนาะ
เอาว่าไปน้ำกันซาเบียง
ก็จะไปตะกะ
เมียบ้านอยู่ไสบ้าน
นะคะแป๊บนึงนะเผื่อมาแจ้งอีกแม่คะหันหน้าไปทางนี้ให้ลูกหน่อย โอเคเชิญนะคะ
Kick.